วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้วยพระราชกระแสรับสั่ง ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ได้สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในเรื่องการสร้างคนดี โดยการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานความดีให้กับเด็ก มีทัศนคติที่ถูกต้องมั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ จากพระราชกระแสรับสั่งดังกล่าว จึงได้ก่อเกิดพระบรมราโชบายด้านการศึกษา หนึ่งในนั้นคือ วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ซึ่งโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ได้มองเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ มาสรรสร้างเป็นกิจกรรม ที่สามารถพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักต่อความสำคัญของชาติบ้านเมือง โดยผ่านนวัตกรรมที่มีชื่อว่า LOTUS model เป็นกระบวนการดำเนินงาน ผ่านกิจกรรมที่มุ่งปลูกฝัง ให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักต่อความสำคัญของชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัว และชุมชนของตนเอง ซึ่งมีการปฏิบัติกิจกรรมดังนี้ L Learning คือการเรียนรู้ ครูผู้สอนแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นผู้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนเกิดความตระหนักรักชาติบ้านเมือง ยึดมั่นคำสอนในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ O Opportunity คือโอกาส นักเรียนได้รับโอกาสในการแสดงออกตามวัฒนธรรมประเพณีของไทย ทั้งทางด้านชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ได้อย่างถูกต้อง โดยผ่านการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง จึงทำให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง T Training คือฝึกปฏิบัติ นักเรียนฝึกฝน ฝึกปฏิบัติผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ อย่างเหมาะสมกับนักเรียนในทุกระดับชั้น อาทิ กิจกรรมด้านศาสนา ที่ชาวพุทธปฏิบัติในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี สามารถนำคำสั่งสอนของศาสนาที่ตนนับถือ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับการจัดกิจกรรมที่แสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ นักเรียนทุกคน ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญ U Unity คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ยึดมั่นหลักคำสอนของศาสนา มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ที่แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่นเสมอ S Success คือผลสำเร็จ นักเรียนทุกคนสามารถปฏิบัติตนตามวิถีของคนดี และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การนำนวัตกรรม LOTUS model มาเป็นส่วนหนึ่งในการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ ในหัวข้อวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ส่งผลให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง บรรลุตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้อย่างครบถ้วน โดยการเผยแพร่ภาพกิจกรรมต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์ของโรงเรียน ในการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองและชุมชน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมต่อไป